แสดงการทำบุญครั้งนี้ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้นจนพูดไม่ออก
อืม
อยู่ตรงสะพานหน้าประตู เขาเขายังไม่ได้เข้าในบ้านนะ ตรงสะพานหน้าประตู
อ้าวแล้วตกได้ไงอ่ะ
เอ้ามันมันมันพัง
ซุดหมดเลย
อ๋อมันทรุดลงอ๋อไอ้นอกไอ้หน้าบ้านข้างหลังข้างในใช่ไหม
ใช่นั่นแหละ
อ๋อ
ยังไม่ได้เข้าห้องยาย
เหรอแล้วเหตุการณ์เกิดไงพี่เล่าให้ฟังหน่อย
แต่ที่เข้าห้อง
เหตุการณ์มันคือพอเราเข้าไปข้างในใช่ไหมคะ เข้าไปก็กำลังจะคุยอยู่กำลังจะคุยเขาเนี่ย ดูแล้วก็เลยบอกทุกคนออกไปรวบรวมเข้าเก็บสตังค์มาก่อนจะช่วยยาย
อืม
ยังพูดไม่ขาดคำเลยค่ะ
วันนี้พี่มาทำอะไรกันมาหายาย
วันนี้มาแจกข้าวสาร
อ๋อคือ
มาเก็บรวบรวมกัน
คือจะมามอบให้ยาย
ใช่ค่ะ
ก็เลยมาเยี่ยมยายด้วย
มาเยี่ยมยายก็คือถามคนชาวบ้านเขาบอกว่าเนี่ยบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านติดเตียง
อืม
เออ แล้วคราวนี้ช่วยไปดูเขาเหมือนประมาณว่าทุกคนก็แบบอยากให้ยายได้ด้วยอะไรอย่างนี้ไง
อืมก็คือจะมาทำบุญเอาง่ายๆ
ใช่
จะมาช่วยยาย
ทำบุญช่วยยาย
อ่ะแล้วเข้าไปนานไหมก่อนบ้านจะพังลงมา
ไม่ถึงสองนาที
สองนาทีได้มั้งสองห้านาทีถึงได้อยู่มั้ง
ไม่ถึงไม่ถึงประมาณสองนาที
สองนาทีได้
อืม
ค่ะ
ตอนนั้นเข้าไปกี่คน
ตอนที่อยู่ด้วยกันจริงๆมีสองคนที่อยู่กับอยู่ในห้องยาย
อ่า
แล้วคนนี้อยู่ตรงหน้าประตู แล้วนอกนั้นก็ไล่ไล่ไล่ไปทางนู้น
อยู่นอกอยู่
ไม่ได้เข้ามาใน
อ่า
หน้าบ้านยังไม่
ห้องเลยค่ะ
อ๋อคือคือพี่กับน้องเนี่ยอยู่อยู่ข้างในห้องคุยกับยายอยู่
ใช่ ใช่
แล้วนอกนั้นอยู่หน้าหน้าบ้าน
หน้าบ้าน
ตรงประตูทางเข้า
อ่า
แล้วแล้วเอาตรงไหนมันพังก่อน
เขาคือ พี่ไอ้ลูกยายน่ะเขาบอกอยู่แล้วว่าฝั่งทางโน้นน่ะ มันมันซุดให้เดินก็ถามเขาว่าเดินได้ไหมทางนี้เขาบอกว่าเดินได้แค่ทางนี้
อม อ๋อ อืม
เราก็เลาะเข้าไปกับสองคนนี้ ให้ทุกคนอยู่
อืม
เลยค่ะพื้นมันทรุดลงไปเลย
อืม
มัน
อ่ะแล้วเห็นบอกพอบ้านพังมีคนติดอยู่กับยายสองคนคือ
ก็คือหนู
ของหนู
คือพี่ครับ
กับพี่เขา
สองคนเนี้ยค่ะ
เออแล้วตอนนั้นเป็นยังไงอะ
สภาพตอนนั้นเหรอคะมีตู้ใช่ไหมคะตู้มันก็มา
อืม
มือข้างนี้ก็ยันตู้ไว้อีกข้างนี้ก็ยันยายไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือคือตู้จะล้มมาทับยาย
พระอรหันต์
จะลงมาทับหัว
เท่านี้ส่วนยายจะจะจะลงเนินมาอย่างเงี้ยกิ้งมาอย่างเงี้ยก็เลยเอาสองมือเนี้ย ยันไว้อย่างงี้อีนี่ก็ยันตู้ไว้อีนี่ก็เลือกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมรู้สึกตัวสักที
อ๋อแสดงแสดงว่าตอนที่อยู่ในห้องกับยายเนี่ยพี่สองคนเนี่ยตอนมันทรุดมาเนี่ย
ดึงยายไว้
ข้างในห้องมีตู้ใช่ไหมพอทรุดปั๊บตู้จะล้มมาทับมาทับคน
ใช่ ใช่ จะทับคนก็เลยดันตู้ออกจากยายไปโดนไอ้นี่ก็เลยดันไว้ให้
อ๋อตอนแรกจะโทรล้มทับยายแต่พี่ดัน่ให้เลยไปโดนคนโน้น
คราวนี้ ใช อันนี้คราวนี้ยายมันตรงตรงที่นั่งมันเอียงอย่างนี้ใช่ไหมคะยายก็จะลื่นก็เลยดึงเอาตรงนี้ดันยายไว้
ทรุดลงไปเลย อ๋อ อืม
ตรงนี้ก็ดันตู้ไม่ให้ทับหัวไอ้นี่
อืมแสดงการทำบุญครั้งนี้ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้นจนพูดไม่ออก
อืม
พูดไม่ออก
เอาเอาง่ายๆตอนวิธีเอ่อววินาทีตอนนั้นน่ะเราคิดอะไรอยู่
ที่ตรงนั้นคือทำยังไงก็ได้ให้ยายรอดอะค่ะ คิดตรงนั้นเองเลย
อืมเลยไม่ได้ไม่ห่วงตัวเองเลยเหรอ
ทำยังไงก็ได้ ก็มันมันรู้สึกแต่ว่าตอนนั้นจะทำยังไงให้ยายรอดกับไม่โดนหัวเออตู้ไม่โดนหัวไอ้นี่
ไม่ไม่โดนหัวเพื่อนที่มาด้วยกัน
ใช่